สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การพัฒนา IPST-Link เพื่อฟาร์มสุนัขพันธุ์บางแก้วค่ะ
หลักการและเหตุผล เนื่องจากในจังหวัดพิษณุโลกมีชื่อเสียงในการเพาะพันธุ์และจำหน่ายพันธุ์สุนัขบางแก้วเป็นจำนวนมาก เนื่องจากสุนัขพันธุ์บางแก้วที่นี่มีสุขภาพที่แข็งแรง สวยงาม และมีความน่ารัก เป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกประเทศ เนื่องเพื่อทั้งนี้เพื่อเพิ่มความสะดวกและความสามารถในการเพาะพันธุ์สุนัขพันธุ์บางแก้ว ทางกลุ่มของข้าพเจ้าจึงได้นำ IPST-Link มาประยุกต์โดยการใช้เซ็นเซอร์ต่างๆ วัดค่า และนำค่าที่ได้มาวิเคราะห์และมาปรับปรุงแก้ไขปัญหาเพื่อให้มีความเหมาะสมกับฟาร์มสุนัขพันธุ์บางแก้วต่อไป
แนวคิดในการพัฒนา การสร้างตัวตรวจจับอุณหภูมิ แสง และความดังเพื่อให้เหมาะสมกับตัวสุนัข โดยการรับค่าเซ็นเซอร์จากการเชื่อมต่อกับ IPST-Link และการสร้างตัวตรวจจับประตูเมื่อเปิดหรือปิด โดยใช้ตัวสวิตช์เชื่อมต่อเข้ากับ IPST-Link
ครับสำหรับประโยชน์ของโครงงานนี้นะครับก็คือจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้ที่เลี้ยงสุนัขนะครับ ตัวอย่างก็เช่นตัววัดค่าความต้านทานนั่นเองนะครับ ซึ่งจะช่วยวัดค่าปริมาณอาหารและน้ำนะครับ เมื่ออาหารและน้ำใกล้หมดก็คือจะมีเสียงสัญญาณบอกเราว่าใกล้หมดแล้วนะอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็มีหน้าที่ที่จะไปเติมครับ
ทางกลุ่มข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ